สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่องลุงชู ชาแนลเช่นเดิมนะเพื่อนนะอยู่ในเกม Mahjong Ways สองชม ทุนสองร้อยชมขอรับชมที่ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และใครช่องลุงชูด้วยนะจ๊ะ อุ้ย โอ้บ้าไปแล้วท่านผู้ชม เนี่ยกดทีแรกเข้าฟรีเลยท่านผู้ชม โคตรฟลุก อย่างดวงเลยท่านผู้ชม เกิน เบ็ดสองนะท่านผู้ชมนะค่อยๆไล่ไป ถ้าไหว โอ้โห บ้าไปแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยเกินท่านผู้ชม เกินปุยมุยล่ะ บ้าบอ อือหือ โอ้โหโคตรดี อย่างดวงเลยท่านผู้ชม ออโต้ไปเลยยาวๆท่านผู้ชม ยังไงสวยอย่างนั้นแหละ โอ้โห เฮ้ยโอ้โห หมับเขาให้ท่านผู้ชม ยังไง โอ้โห โอ้โห สี่หมุนท่านผู้ชมยี่สิบหกบาทบ้าไปแล้ว มาว่ะมาว่ะวันนี้ หมุนท้าย สวยๆโอ้ย จ่ายอยู่ทีเดียวท่านผู้ชม ยี่สิบหกบาทท่านผู้ชม จ่ายคนน่ารัก อืม อ้าวเต็มแผงไปดิท่านผู้ชมอย่างนั้นแหละ อืม โอ้จ่ายน่ารักเกิน ยังไง ยังไงท่านผู้ชมสวยอย่างนั้นแหละ อือหือยี่สิบเก้าบาท หวานเจี๊ยบ เอามาอีกแล้วท่านผู้ชม เฮ้ยวันนี้เข้าฟรีเยอะว่ะ มาไงของมันวะ โอ้โห เข้าแล้วไม่จ่ายท่านผู้ชม อื้อหือ น่ารักเหลือเกิน โอ้โห เต็มแผงไปดิ สวย เอาเรื่องท่านผู้ชมหมุนท้าย อือหือ อย่างนั้นแหละ ใส่ต้องเพิ่มเบ็ดอะมั้งท่านผู้ชม เอ้ยสวยอยู่ เฮ้ยสวยอยู่ เฮ้ยสามสิบสี่บาท เอาเรื่อง เอ้ยมาอีกแล้ว โอ้โห เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อือหือ อือหือ โอ้ตาย เข้าแล้วไม่จ่ายคุณผู้ชม เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มันก็เกินไปคุณผู้ชม เอาได้อยู่ได้อยู่ อย่างนี้ได้อยู่ โอ้โห สวย อย่างนั้น อย่างนั้น ไป ไป มือท้ายมา มา มา จัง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  เอาได้อยู่ สวย ขอเพิ่มเป็นเบ็ดห้านะท่านผู้ชม อืม อืม จ่ายน่ารักซะด้วย ยังไง สวยเต็มแผงอย่างนั้น สวยท่านผู้ชม เฮ้ย เพิ่มเบ็ดแล้วมาเว้ย โอ้โห เต็มแผง เต็มแผงท่านผู้ชม อย่างนั้น โอ้โห เพิ่มเบ็ดแล้วมาเลยว่ะท่านผู้ชม ยาวๆเลย ไหลๆเลย เพิ่มไปอีกท่านผู้ชม ย้ำเข้าไป วัดดวงกันไป วัดดวงกันไปท่านผู้ชม อย่างนั้น สวยอย่างนั้น อือหือ นึกว่าจะไหล สวยท่านผู้ชม อย่างนั้นแหละ อื้อหือ รอดไหมเนาะเบ็ดสิบท่านผู้ชม เต็ม โอ้โห สวย ลั่นแล้วท่านผู้ชมต้องหนีแล้ว โอ้โห ยังไงเนาะ ใส่ต้องหนีแล้วมั้งท่านผู้ชม โอ้โห รอดไหมนี่เบ็ดสิบ อ้าวมา หกหมุนท่านผู้ชม สวยท่านผู้ชม สามหมุนท่านผู้ชม อ่ะประมาณนี้แล้วกันท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ต้องหนีแล้วท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องลุงชูด้วยนะจ๊ะท่านผู้ชมนะเออ ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมโอ้ย อะไรวะน่ะ โอ้ต้องหนีแล้วต้องหนีจริงๆนะท่านผู้ชมเออประมาณนี้กันนะท่านผู้ชมนะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ